ชาติก่อนเราเคยเที่ยวเคียงเก็บดอกไม้รวมต้น แล้วเราสองคนที่สนใจใส่บาตรร่วมกัน วันนี้เราสองไม่ต้องเจอใจ รักนั้นพอกันไม่ได้ไหมผมเราไม่ไม่มี ที่ทำบุญ ต่อทุนพระนอนชาติหน้า ชาตินี้ที่กลาง โอดงามน้องจากคนดี ให้นอนละเมษา เมษา ไว้ไป ขอให้สักที ขอที่เพื่อจะจากไป
ชิมก่อนปะเนี่ย
โอ้โห นี่มีทั้งปลากระป๋อง มีทั้งข้าว มีทั้งอะไรเนี่ย ไก่
ไก่แต่หมาอยู่ไหนอะ
โอ้โหอ่ะฮะ
แต่หมาอยู่ไหน
นี่เลี้ยงอะไรฮะ เอามาเลี้ยง นี่เอามาเลี้ยงอะไรฮะ
เลี้ยงเองเนี่ย
ฮะ
เปิดท้ายกิน
อะไรโอ้โห
หิวอ่ะไม่ไหวอ่ะ
เราก็เราก็เข้าใจว่าอย่างนั้น ตกลงเอามาเลี้ยงคนเลี้ยงหมาเนี่ย
เลี้ยงคนก่อน
เออเออ
ชิมก่อนชิมก่อน
เออเออเออ อ้าวเร็วมากินข้าวกันเร็วอ่ามากินข้าวกัน วู้ ไอ้ยังงงอยู่เนี่ย ปรุงปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เร็วๆเข้า โอ้โห ไอ้ทางนู้นก็ระแวง ตกลงมึงจะเอาข้าวมาให้กูหรือจะมาจับกูเนี่ย ยังงงๆอยู่
อ้าวนี่หมางง
พร้อมยังกับข้าว
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วเตรียม ดูมันจะกลัวๆยังไงก็ไม่รู้อะสงสัยเราต้องไปก่อนแล้วมันถึงจะมาแหละ เอาวางๆไว้เถอะ ใจก็อยากจะมากินนั่นน่ะ
แต่พอได้ยินเสียงอ่ะ
แต่อีก ก็กลัวๆกล้าไปเถอะเราเขาจะได้มา ไป เฮ้ยมาแล้วเว้ย กินละกินละกินละ พอเราขึ้นรถปุ๊บมันก็มากินแล้วเนี่ย ถ้าเราไปมันก็มาแล้ว ระแวงอยู่ แสดงว่าต้องมีใครมาจับมันนะ กลัวเด็กกลัวคนดูแล้ว ไปแล้วเว้ย
พระเดินมา
มาแล้ว เฮ้ย ถือว่ายืนนิ่งเลย แพ้มาเจอสิ่งนี้
สิ่งนี้
เฮ้ยหาดูยากอะเนี่ย
เออ
ที่นี่ที่ไหนฮะเนี่ย เราจะรวยกันใหญ่แล้ว
จะโดนใหญ่แล้ว
หาดูยาก มันเหนื่อยป่าวะเนี่ย
ไปนอนตรงไหนวะ
นี่นอนกันนิ่งเลยฮะ นี่ กวางเลนเดียว มีนอนนี่อีกสองตัวเฮ้ย หมูแคะนี่ไม่แคะแล้วนะเนี่ย ไงหลับสนิทสนิทกันไหม มีคนมากวนใช่ไหม อ้าวยังหลับอีกตื่นได้แล้วไปกลับถ่ายรูปเสร็จแล้วกลับไม่ต้องกงไม่ต้องกินกันแล้ว
ไอ้นี่ปลาในเนี่ยเหรอ
อืม อืมอย่างงี้ปลาใน
เนี่ยไอ้นี่ปลาในเนี่ย
ใช่ อืม ตอนนี้ถ่ายวิดีโอ
ครับผม
นี่แผนกวิดีโอฮะ ภาพเคลื่อนไหว
โสวิสัยทัศน์
เอาเอาเก้าอี้ไปลูกเอาที่เด็กว่านี่นี่นี่เอามาเอาเฮ้ย
พี่เอาเก้าอี้เด็กไหม จะได้นั่งถึง
ตั้งใจฟังไง
อย่าว่าแต่พวกเราเลยน้องก็ตกใจ
อ๋อ
ได้รับไหม
มีโกน่า
มากี่ตัว
มีกี่ตัวคะ ลูกมัน
จริงอ่ะ
อ๋อขายไปแล้ว ขายไปมั่งอ้อม
อ๋อ
พี่เอามานี่พี่เอามาให้
ไปสี่ตัว
นี่นะครับไม่เคย
ตัวไหนพี่
ตัวนี้พ่อพันขาย นี่อยู่กับพี่ต้น
อยู่พี่ต้นนี่
เลี้ยงเรา
งง
มันนิ่มท้องมันนิ่ม
ไม่เอา มันไม่ได้กัด
รอนิ้วจิ้มก่อนรอนิ้วจิ้ม
ไม่กัดออมเนี่ย
จับที่น้ำสินป้าอุตส่าห์ไปจับมา
ปลาปลีเขา
จ๋าน่ารักเลยเจ้าของร้านน่ารัก เจ้าของร้าน
เจ้าของร้าน
ปลาปลีต้องตัวใหญ่ๆแบบว่า
ของปลีมันตาย
ปลากูจับต้มยำหมดแล้ว
ตาย
ตาย
เขาไม่มีไม่ใช่ตัวเล็กๆนะ โอ้ยใหญ่ๆ
เตะ โอ้โห โอ้โห
เล็งเล็งไปที่เป้า เล็งเล็งไปที่เป้า
โอ้ย หวิดน็อกอ่ะหวิดน็อกอ่ะ โอ้ย
เขาเขาเขา นี่ นี่ ต่อด้วยได้ต่อไปเนี่ย
แต่แต่แต่หนูทำอย่างนี้ไม่ได้ หนูทำแม่แบบนั้น
เออ นี่อย่างเงี้ย
วาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลาเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ วิวาชันตุสัพพะโรโค เอคายุโกภาวะอภิวาทนาสิ อินนามหาภาลังปุญญา ละโลกาสมิงปฏิฆาโหติ
อันนี้มันน้ำหนักข้างนี้มันน้อยตั้งแต่มันนะ
หนักไปฝั่งนู้น
รู้สึกข้างนี้หนาแน่นละ นโยม หนึ่งสองสาม
ว้าว
งดงามงดงาม
ไม่ทราบทำอะไรกันครับเนี่ยโห
แพ็คนมบัตเตอร์มิลครับ
ฮะ
แพ็คนมบัตเตอร์มิลใส่ลังน้ำแข็งพรุ่งนี้แจกทาน
ครับมาไปที่ไหนพรุ่งนี้ไปที่ไหนเนี่ย
วัดถ้ำซับไพเราะครับที่เพชร
วัดซับไพเราะ
ไวตามิลใส่ขวดครับแล้วนี่เอาขวดใส่ลังได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ นี่ยังจะเล่นเนี่ย
ท่านครับช่วยแกะหน่อยครับท่านช่วยแกะหน่อยครับ
โอ้ยิ่งใหญ่กาถึงซื้อมาทำอะไรอีก บุญยิ่งใหญ่เกิน
ใหญ่เกิน
ท่านประธานของเรา
แกะเลยครับ
จัดเองเลยลงมือจัดเองเลยวันนี้
ฮะ
ที่ลังเดียวไปแล้ว โอ้ไวตามิลสีนี้เนี่ยบุญใหญ่เนี่ย
มีเบียร์ไม่ได้อยากกินเบียร์เนี่ย
ถวายพระเบียร์ไม่ได้
ให้สปอนเซอร์ให้ไวตามิล
อ่ะเหรอโอ้โหนี่ขอกันดื้อๆเลยนะเนี่ยขอบคุณเจ้าของเครื่องดื่มหรือขอบคุณเจ้าของตังค์ ขอบคุณเจ้าของตังค์นะ
ที่อยู่ไหน
ให้เสียงเบา มีเรื่องขำขันให้หัวเราะให้ดังเข้าไว้แล้วมีอะไรอีกไอ้กอบที่สังเกต คุยเรื่องตลก แล้วอะไรอีกฮะ
เรื่องชาวบ้าน
เรื่องชาวบ้าน
เรื่องผี
เรื่องผี กลัวผี
แล้วแกกลัวผีแกถึงไม่กลับแกถึงกลับห้องไง
เออ ก็โอ้โหเจอกันขนาดนั้นนะนะ
โทรปลุก
อ๋อ
โทรปลุกกลัวตื่นสาย
เออ เฮ้ยนี่มึงด่ากูขนาดนี้นะ มึงจีบเธอมันเอา
โอ้โหทางเข้าสวยงามมาก อันนี้เรามาถึงวัดอะไรแล้วครับเนี่ย
ซับไพเราะครับบ้านตะปะสี
ฮะ
บ้านตะปะสี
อยู่อำเภออะไรเนี่ยวัดซับไพเราะเนี่ย
อำเภอบึงสามพัน
จังหวัดจังหวัด
จังหวัดเพชรบูรณ์
โอ้โหบอกให้ครบจริงเขาก็รู้กันแล้วล่ะเราก็ทำเป็นเปิดคลิปอะไรไปอย่างนั้นแหละ ให้มันเป็นเรื่องเป็นราวมากยิ่งขึ้น
อาสาธุโบสถ์กำลังสร้างใหม่สาธ
อ่ากำลัง วันนี้เขาทำงานอะไรกันเนี่ย
ุ วัดซับไม้แดง
คึกคืนกันน่าดูมีงานอะไรเนี่ย
งานบุญกฐินงานบุญกฐินสาธุสาธุสาธุเท่ากัน
ฮะ กฐินเหรอ อ๋อ อ้าว โอ้ อันนี้วัดอะไรเนี่ย
วัดซับไม้แดงครับเมื่อกี้ที่ผ่านมานะครับ
เหรออ๋อ อันนี้เรียกน้ำย่อยก่อน
น้ำย่อย
ยังไม่ถึง
อีก
อ๋อไอเราเนี่ยก็ถึงแล้ว
อีกเก้าสิบกิโลครับจะถึง
ฮะใช่เหรอ
ก็ทอดเย็นเลยแล้วกันนะครับพี่
ไอ้ได้ตั้งน้ำมันไว้ก็เย็นแล้วอ่ะ
ครับเรียบร้อยน้ำมันเย็นหมดแล้วครับ
โอ้สวยจริงนะ
เออ เป็นวิถีชาวบ้านครับอยู่กับแบบปลูกเป็นพืชไร่การเกษตรแบบพอเพียงนะครับ
เหรอ
เป็นแนวความคิดทฤษฎีใหม่ที่แบบว่าหนึ่งไร่ทำได้ ปีละแสนหนึ่งอ่าอะไรประมาณนั้น
แสนหนึ่ง ที่บ้านไม่ถึงไร่ก็ได้แสน
อ๋อทำไร่เหรอครับ
มาล้วงกระเป๋าเขา
โอ้ยนี่ขโมยพี่พี่ได้ขโมยพี่
<laughs> นี่ตะไคร้ต้นใหญ่นะแถวเนี้ย
อ้อยพี่
ต้นอะไรนะ
อ้อย
อ้าวอ้อยเหรอ
โธ่ตะไคร้ขนาดนี้
แถวบ้านไม่มี
ต้นนึงก็แกงควายได้แล้วมั้งครับพี่
<laughs> เนี่ยยอดเขาสวยงาม
อันนี้นี่ไงครับเขา บ้านกกอกครับ
ใช่
บ้านกกอก
ไอ้ที่น้องมะม่วงอะนะ
น้องชมพู่
<laughs> ห้ากิโลนึงจะเล่นกันทั้งตลอดเลยเนี่ย
ใช่ครับนี่คณะยอดคณะอ่อนครับ
เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่ เอาถั่วเอาโทษทิ้งคุณโถผมไม่เคยทำพืชไร่ครับ
ทัวร์ เหรอ มันจะบอกจะจะไปออกไปนู่นอะไรนะทำเกษตรพอเพียง
เอ่อ เกษตรพอเพียงก็คือ
หลังจากเขาไล่ออก
หลังจากเขาไล่ออกจาก
ปลดเกษียณ
พอเกษียณ โอ้โห
เออแต่มันสวยจริงนะ
อ้าวนี่คือเป็นเขา
นี่เป็นเขาหินปูนนะเนี่ย
เขาหินปูนใช่
ที่ที่เกาะตามฟันนะนะ
เฮ้ยแล้วมันสกปรก
อันนั้นต้องขูด
นั่งขูดออกครับพี่
ยิ้มมาเหลืองเลยนะ
อืม ลักษณะเป็นเขาชันนะครับ
ฮะ
ความสูงอยู่ที่
รู้ไม่ต้องอธิบายเรื่องชันเห็นอยู่
อ๋อมันอธิบาย ครับ
นู่นมีคนโบกมือมีถ้ำด้วย
พี่เห็นไหมลิงตัวใหญ่ครับที่ยืนอยู่ตรงนั้นนะครับ
นะไอที่ออกข่าวนะเฮ้ยมันมายันนี่เลยเหรอ
เออ อ๋ออ๋อคนละอำเภอเนี่ยพี่ขอโทษทีครับ
<laughs> คนละจังหวัดด้วย
เอาละ
<laughs> นี่จะห้ากิโลเล่นตลอด นั่งเลย ได้อยู่ ถึงแล้วครับทางเข้าวัดอะไรนะ
วัดซับไพเราะ
อ๋อ ถ้าพูดเป็นภาษาอังกฤษอะซับเหรอ
อ่าซับไพเราะ
ไอ้นี่มันออกแนวกะเหรี่ยงเลย
ซับไพเราะเทมเพิล
โอ้โหนี่เป็นแน่แสดงว่า จบสูง นี่ทางเข้าสวยงามมาก
อันนี้ ครับ พระสมเด็จองค์ปฐมองค์ใหญ่ครับอยู่บนเชิงเขาครับ
อันนี้ก็พื้นที่วัดแล้วใช่ไหม
สาธุครับ วัดพื้นที่วัดแล้วครับตอนนี้
อ๋อ มีทางเข้าตลอดเลย
ท่านถือว่าเป็นบรมพระศาสดาของพระพุทธศาสนาเรานะครับ
วันนี้มีงานกฐิน อ่านะ
นี่นะครับองค์หลวงพ่อที่
โอ้โห
เทวาลัยนครนะครับสาธ
เขมาลัยนครุ
เอาของมาแจกทาน
แล้ว ฝัน มาแล้ว มาสู่พิงกลม เกศเจ้าหอมลอยลม พัดเอื้องชวนชมเก็บเอาไว้ อยู่แดนดินใด หรือฟ้าภาคใด ขอให้มา เฮือนเฮา เข้าลำเนาไพร
เจ้าป่าเจ้าเขาเนาะให้ ได้รับรู้ ในการกระทำพิธี ในวันนี้ทอดกฐินสามัคคีเนาะเพื่อจะได้ น้อมนำผ้ากฐินถวาย พระสงฆ์องค์เณรที่ได้อยู่จำพรรษาทั่วไตรมาสณวัดซับไพเราะแห่งนี้ ตลอดถึงได้น้อมนำซึ่งจตุปัจจัย มาหล่อหลอม พระพุทธไสยาสน์ยาวร้อยเมตร เพื่อเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาปฏิปฏิบูชายะ ได้ทำให้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ลูกหลานมาก็คงจะพร้อมแล้วเนาะเดี๋ยวหลวงตาก็จะได้เริ่มพิธีเลยเอา
วิจโยโห ชยสุชยมังคะเลอปลาชิตปัลลังเกสีเสปตวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโต ปโม ตติสุนาคตังสักยา นันทิวันตโนเอวังตวะ
ถ้าหากว่าท่านใด เสร็จแล้วนะครับโรงทานของเรานะครับ เริ่มเริ่มแล้วนะครับกันเราตั้งเลยคุณเริ่ม เดี๋ยวชายังยังเล็กกว่าเราหนึ่งเมตรนะครับ ร่วมกันร่วมร่วมแรงร่วมใจสร้างกันนะครับคิดว่าไม่นานนะครับร้อยเมตรนี่คงจะอีกไม่นาน
เอาน้ำมาว่าพี่เติมมาแล้วจะได้
นะเอาได้ได้
ขยายขยาย
เอ่อขอน้ำหน่อยขอน้ำหน่อย ขอน้ำมาเติมหน่อย
ขอขออนุญาตนะพี่นะ
โอ้นี่อาจารย์ใหญ่เลย
เมตตาบารมีเมตตาบารมี
เคาะเลย ลงสายบุญใช่ไหมอ๋อ อนุโมทนาด้วยนะครับสายบุญ
ได้มาจากไหนเนี่ย ฮะ ดอกดาวเรือง อ๋อ แล้ว เก็บไว้เอาไปบูชา
โอ้พี่ออนมันเยอะไปแล้วลูก
เก็บดอกไม้ใส่กระเป๋าไว้แล้วเขาบอกจะเอาไปบูชาพระ
ขอเรียนเชิญท่านนาวากาศเอกสมบูรณ์เพ็งสุขนะขึ้นถ่ายรูปที่ประรำพิธีได้เลยนะครับ คุณนายนงนุชเพ็งสุขครับและครอบครัวคณะราษฎรนะครับคุณมาลีดวงรัศมีครับเชิญหน้าด้าประรำพิธีนะครับ กราบเรียนเชิญนะครับกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
มันพิธีคุ้นๆนะ อ่ะเพลงต่อเพลงเพลง ประกาศ ขอมิวสิกหน่อย ถูกไหม
ตาเขาบอก พนมมือด้วยนะพนมมือด้วยอ่ะ
พนมมือ
เจริญแข็งแรงขอให้รวยรวยทุกคน
สาธุ สี่ตัวร้อย
ข้างหลังนี่อะไรนะโควิดเหรอ
โควิด
วิด
กระทิงผสมวัว
งดงามมากครับกระทิงวัด ซับไพเราะนะครับอาจารย์ท่านท่านเป็นคนปั้นเอง
อ๋อปั้นกับมือนะครับ
มือเอง
หน้าตาออกจะแปลกๆเลยนะ
ใช่
ลูกผสมลูกผสม
อ๋อ
มีเขามีเขามีหนวดด้วย
ไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรมามาพร้อมโควิดพอดี
ท่านเลยตั้งโควิด
โควิด
โอ้โห
สี่ อ๋อขอบคุณมาก
จากที่ไหนครับพี่
โอ้
โอ้พัทลุงก็ใกล้บ้านนู้นเลย
คน
ใกล้บ้านสงขลา
ถ่ายถ่ายไว้เยอะๆเวลากินน่ะ
วันชนะ
เออเวลางานไม่ถ่ายอ่ะ
สิบสี่คนเหรอมาโอ้เยอะเนาะปีหน้ามาอีกเปล่า
ครับ
ฉันข้าวต้มแล้วฉันไตปลาด้วย
อะไร
ไม่เป็นไร
งานบุญกฐินนะครับวัดซับไพเราะนะครับวันนี้ได้มาร่วมบุญอนุโมทนาทานกฐินด้วยกัน
บุญใหญ่นะใหญ่ครั้งนี้มาไกลเลยครับ
ฮะ
ศรัทธาแรงกล้า
ไม่ไม่ทราบว่าพูดอะไรนะฮะเมื่อกี้ไม่ได้ยิน
บุญใหญ่ฮะวันนี้
วันนี้กฐินนะครับ
กฐินงาน
วัดวัด
วัดซับไพเราะครับเรามาไกลก็จริงแต่ศรัทธาถึงมาได้ถึง
พูดดังๆได้ครับไม่เป็นไร
<laughs>